สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล หยิบอัลบั้มเหรียญ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใด ที่ยังขาดเหรียญ วาระไหนนะครับ ผมยินดีแบ่งปันให้นะครับ ติดต่อสอบถามกันได้ครับผม เดี๋ยวด้านล่างคลิป ผมจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นั้นสามารถ แอดไลน์ได้ครับผม มีครบทั้ง หกสิบเอ็ด วาระแล้วครับ ติดต่อสอบถามกันได้ ท้ายนี้รบกวน เพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันครับผม ค่อยๆพัฒนาไปด้วยกันครับ สำหรับการสะสมเหรียญ มีประโยชน์แน่นอนครับผม เป็นเหมือนการ เก็บเงินออมเงินเหรอครับ โชคดี วันหน้าเหรียญมีราคาขึ้นมา ก็มีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ ยังไงก็มีประโยชน์ครับผม เพราะว่าตอนนี้เฉลี่ยก็ ถ้าเหรียญพื้นๆก็เหรียญละห้าสิบบาทนะครับ เฉลี่ยบางเหรียญบางเหรียญขึ้นไปถึง สองสามร้อยบาทแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตาม ขอบคุณมากครับ